สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบงานซ่อมกล่อง CDU รถ Neta V นะครับ ตัวนี้ก็เหมือน รถคันอื่นๆนะครับ ที่เสียที่กล่อง CDU ครับ พอแบตเตอรี่ 12 โวลต์ใกล้เสื่อมแล้วนะครับ กล่อง CDU ก็จะพังครับ ก็เป็นเพราะว่า มันชาร์จแบต 12 โวลต์ไม่ได้ เหมือนแบต 12 โวลต์มันไม่เป็นโหลดให้นะครับ แรงดันแบต 12 โวลต์มันต่ำเกินนะครับ แล้วพอแบตเตอรี่มันเสื่อมครับ ภาค charger ก็จะทำงานหนัก ซึ่งภาค charger กล่อง CDU นี้นะครับ จะทำหน้าที่แทนแบตเตอรี่ด้วย เพื่อไปจ่ายไฟเลี้ยงภายในเครื่อง เป็นแอร์ เป็นไฟแสงสว่าง ไฟหน้าอะไรพวกนี้ครับ ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ เมื่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์มันเสื่อมแล้วนะครับ กล่องก็จะทำงานหนักครับ มันต้องแปลงไฟจาก High Volt นะครับ เป็น 14 โวลต์เพื่อมาชาร์จแบตด้วย จ่ายให้โหลดด้วยครับ พอมัน ทำงานหนักก็พังครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ วัดที่แบต 12 โวลต์ก็มีการชาร์จแล้วนะครับ ที่ 14 โวลต์ครับ ถ้าขึ้น 14 แบบนี้แปลว่าชาร์จแล้วนะครับ ถ้าอยู่ที่ 11 12 ลดลงไปเรื่อยๆ แปลว่ามันไม่มีการชาร์จนะครับ ตอนนี้มาดูครับในฝั่ง น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นผมไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ ผมเอาท่อต่อตรงวนตรงๆกันแบบนี้เลย ครับ ให้น้ำมันวนภายในหม้อน้ำเท่านั้นนะครับ โดยไม่ผ่านกล่อง CDU ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จอะไรครับ นะเราไม่ได้เอาปลั๊กชาร์จ AC ชาร์จนะครับ มันก็จะมีไฟ High Volt นะครับ เข้าเครื่องชาร์จลงแบตเท่านั้นครับนี้ ก็จับดูครับ ก็อุ่นๆนะครับ ก็ได้สักพักแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็น High Volt นะครับ ฝั่งนั้นเป็น AC ฝั่งนี้อันตรายหน่อยนะครับ ถ้ามือไปจับในดูดแน่นอน ครับ เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิในขณะนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังชาร์จปกติอยู่นะครับ ดูนะครับ เครื่องมือผมอาจจะไม่เทพเหมือนใครครับ แต่ตอนนี้ครับ ก็พอดูได้ครับ วัดที่ด้านข้างซึ่งเป็น ท่อน้ำหล่อเลี้ยงครับ เป็นซิงค์ น้ำหล่อเลี้ยง จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ วัดอุณหภูมิได้ที่ 57 ครับ ตอนนี้มันทำงานโดยการเอาไฟจากแบต High Volt ครับแปลงเป็น 14 โวลต์เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ 12 เดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จ AC ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะ ชาร์จด้วยปลั๊ก AC ครับปลั๊กฉุกเฉินนี่แหละครับ ก็มีแต่ปลั๊กฉุกเฉินที่ หาได้ตอนนี้ครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบปลั๊ก AC แล้วนะครับโอ้ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานแล้วครับ ไฟ3ขีดนะครับกระพริบแบบนี้แปลว่า เริ่มมีการชาร์จแล้วครับผมจะเริ่มจับเวลาดูนะ82 โวลต์ก็ชาร์จด้วยครับ เดี๋ยวไปดูในรถกันครับ รถเปิดอยู่นะครับ มีไฟสถานะเลเวล มีที่ 35% ครับมีรูปปลั๊กขึ้น ไม่มี error ใดๆนะครับ มันบอกว่าใช้เวลาชาร์จ 9 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะ แบตถึงจะเต็มร้อยครับ เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับลองปิดรถดู ว่าระบบชาร์จจะทำงานหรือเปล่า ไปแล้วนะครับ ระบบชาร์จก็ทำงานอยู่ครับ ผมจะเอาตัว จับเวลานี้ครับอ้างอิงนะครับดูเวลาด้วย ตอนนี้เวลา 12:33 น.ชาร์จโดยไม่มีน้ำหล่อเย็นนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการชาร์จ แบตเตอรี่ของรถเนต้ารุ่นนี้ครับ นะครับ ชาร์จฉุกเฉิน ดูสายปลั๊กครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ไล่มาตรงนี้ครับ ไล่มาตรงนี้ คราวนี้นะครับ เครื่องนะครับ ดูที่โหลดตรงกลางนะครับตอนนี้ไฟอยู่ที่ 2,280 ครับ ดูแค่ตรงนี้พอนะครับ ซึ่งตอนนี้ Charger AC นะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ 2,280 วัตต์ครับ มีไฟแผงผมมาที่ 4,000 ครับเข้าเครื่องเหลือก็ชาร์จลงแบต ถ้าแบบนี้ใช้ไฟแผงชาร์จรถล้วนๆเลยนะครับ เหลืออยู่นะครับ เหลือชาร์จลงแบตด้วย แบตที่ผมใช้ก็ NMC ครับ 250 แอมป์ 2 ลูก รวมเป็น 500 แอมป์แดดดีมาก ลองดูนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดัดแปลงพัดลมใดๆเลยนะครับ ก็ใช้แบบเดิมๆ พังเป็นพังแล้วครับ พังก็ซ่อมใหม่ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ขึ้นมาแล้วครับ เป็น 85 องศาแล้ว ผ่านไปแค่ 3 นาที โอ้โห จะร้อนแค่ด้านนี้แหละครับ น้ำยาหล่อเย็นก็ไม่ได้ช่วยอะไร ปั่นอย่างแรงเลยครับตอนนี้ ผ่านไป 5 นาทีนะครับ 92 แล้ว จะร้อนด้านข้างนะครับ ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์มันวัดตรงไหน มันจะวัดตรงหม้อน้ำหรือว่ามันจะวัดตรงที่
กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดแล้วมันจะลองหมุนนะฮะวัดดู
ตอนนี้ได้ยินพัดลม ระบายความร้อน ซึ่ง ไม่ได้ช่วยอะไรกับกล่อง CDU เลยตอนนี้ แต่เรารู้ละครับว่าพัดลม ทำงานครับ ทำงานที่100 องศาครับ พัดลมทำงานที่100 องศา ผมไม่รู้ว่ามันตรวจจับตรงไหนแต่ตัววัดอุณหภูมิ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เลย ครับซึ่งมันเป็นทางเข้าของท่อน้ำครับวนออกมาแบบนี้ ครับแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำวนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยครับ นะครับ เอามุมนี้บ้าง เวลายังเดินอยู่นะครับ ผ่านไป7 นาทีแล้ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยร้อนครับดูแล้ว ตรงที่เราเปลี่ยนอะไหล่มันก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันเป็นช่องว่างอยู่ครับ ที่มันจะเชื่อมต่อกับท่อก็จะมีสองฝั่งนี้เท่านั้น นี่ครับ สองฝั่งนี้จะเป็นโล่งๆครับ ผ่านไป8 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมหากล่อง body มันมาครับ เอามาเทียบให้ดูเลย ผ่านไป 10 นาทีนะครับ ทดสอบชาร์จ 2,200 วัตต์ โดยไม่มีน้ำหล่อเย็นนะครับ ผมพามาดู body ของกล่อง CDU อย่างที่ผมบอกนะครับ สองข้างนี่มันเป็นช่องโล่งๆครับ ความร้อนมันก็เลยไม่มาทางนี้นะครับ ความร้อนจะอยู่ตรงข้างหลังนะครับ ตรงนี้เลย กับด้านบนนิดหน่อยครับ ก็เซ็นเซอร์จะอยู่จุดนี้ครับ ตรงทางน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าแล้วก็วนมาครับ วนออกที่ช่องน้ำออกครับ แล้วก็ตัวอะไหล่ของเราที่ซ่อมนะครับจะแปะอยู่สองข้างนี้ ซึ่งไม่ได้แปะที่ท่อน้ำโดยตรงครับ ท่อน้ำอยู่ด้านล่างนี่ครับ มันมีคีบขึ้นมาครับ แต่มันก็จะระบายพวกหม้อแปลงอะไรด้วยนะครับ ก็เอามาให้ดูครับว่ามันทำไมถึงร้อนเฉพาะด้านหลังกับด้านหน้าครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงรีเลย์ครับ รีเลย์ตัดไม่รู้ว่าตัดการชาร์จหรือเปล่า เพราะว่ามันร้อนครับเอาละครับ เดี๋ยวขอหยุดการชาร์จก่อนนะครับ ดูที่อุณหภูมิครับ เวลามีพัดลมเป่านะครับ มันจะมีพัดลมเป่าที่ body มันครับ ความร้อนก็ลดลงเหลือ 91 92แต่เสียงรีเลย์ตัดการทำงานนะครับ การชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็หยุดไป มันจะตัดการทำงานหรือว่าอะไรเราพังอันนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวรอมันเย็นก่อนนะครับ แล้วก็มาทดสอบกันอีกที ผ่านไป 12 นาทีครับ ในการทดสอบชาร์จ โดยไม่มีน้ำหล่อเย็นครับ น้ำหล่อเย็นผมต่อท่อขอตรงต่อตรงไว้ตรงนี้น้ำจะวนภายในหม้อน้ำเท่านั้น ร้อนมากครับ ตรงนี้ร้อนมาก ทอดไข่ได้เลยครับ เดี๋ยวรอมันเย็นสักพักนะครับ แล้วก็มาทดสอบชาร์จกันอีกทีครับ ไม่งั้นก็มาลองเปิดระบบเครื่องดูอีกทีว่ามันยังชาร์จแบต 12 โวลต์อยู่หรือเปล่า หรือว่าพังไปแล้วนะครับ
50 กว่าองศา
ตอนนี้ก็ผ่านไป 18 นาทีนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นทดสอบ เดี๋ยวผมจะลองเปิดรถดูนะครับ ว่ามันยังชาร์จอยู่หรือเปล่า ถ้ายังชาร์จอยู่คือรอด ถ้าไม่ชาร์จก็มี 2 อย่างก็คือ protect อาจจะตัดอยู่ หรือพังไปแล้วครับ มี 2 อย่างเท่านั้น เปิดรถแล้วนะครับ หน้าจอไม่มีโค้ด error ใดๆ แบตลดลงต่ำแล้วครับตอนนี้ ถ้าแบบนี้นะครับไม่มีการชาร์จ เดี๋ยวรอกล่องมันเย็นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีครับ หลังจากที่ปล่อยกล่อง เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกที นะครับ ท่อก็ยังไม่ได้ต่อเหมือนเดิม ลองดูนะครับ ผมจะเปิดรถ เปิดประตูแล้วนะครับ อ๋อมาละครับ 14.9 โวลต์ ก็ยังชาร์จได้ปกติครับไม่มีปัญหา โปรเทคมันทำงานนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จ AC ดูครับต้องปิดรถก่อนนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจ ปิดแล้วนะครับ เสียบที่ชาร์จก่อนนะครับ ใช้ปลั๊กชาร์จฉุกเฉินเหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไปแล้ว เสียบปลั๊ก AC นะครับ เสียบเรียบร้อย รอดูการทำงาน นะครับเสียงรีเลย์มาละครับ แรงดันเพิ่มขึ้นมาเป็น 14.9 เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ต่อท่อนะครับ มีการชาร์จ โอ้มันสะท้อนแสง ก็มีรออีก2คัน นะครับเนต้า นี่เนต้า V2 ครับนั่นเนต้า V1 เปิดประตูมานะครับ สวิตช์กุญแจก็ทำงานครับ รถก็เปิด แอร์ดูนะครับ ดูการชาร์จครับ ชาร์จปกติแล้ว เดี๋ยวก็ต่อท่อน้ำเย็นครับไล่อากาศ ครับระบบ cooling เอาละครับก็ทดสอบให้ดูนะครับก็อย่าเลียนแบบนะครับทดสอบให้ดูเฉยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ